เมนูวันนี้เพื่อนจ๋าเสร็จแล้วจ้า ต้มปลาคอหน้าจ้า ต้มปลาคอต้มเหลือต้มปลาช่อนเด้อเพื่อนๆจ้าต้มส้มเพื่อน สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ ต้มปลาคอเพื่อนจ๋า ต้มปลาช่อนต้มส้มปลาต้มส้มปลาช่อน เพื่อนจ๋าปลาเมื่อวานเด้อเพื่อนจ๋า ที่ไปหามาเด้อเมื่อวาน ปลาน้ำเขื่อน อืมแล้วก็ เจียว เป็นไง ฟินฟินวันนี้ ไอ้เหงื่อแตกเต็มเลย มาจากเพื่อนจ๋า เอฟ ซี มา เอฟ ซี กลับมากินด้วยกันเด้อเพื่อนอืม เดี๋ยวแป๊บนึงวางตัวนี้ก่อน อืม อือหือลาบปากเพื่อนลาบปากแห้ง ชื่นใจ โอ้ย อืม ดูเนื้อปลาซะก่อนอืมเห็นบ่ เห็นปลาคอข่อยบ่ ต้มสมปลาคอต้ม ต้มสมใส่มะขามใส่มะขาม มะขามเปียก เนื้อปลา โอ้ย ปลาตัวใหญ่มากประมาณโลนึงได้น่าจะได้ อือหือ อืม อร่อยเบอร์ไหนเนี่ย อ๋อ ต้มสมปลาคอ ใส่ใบมะขาม ใส่หลายอย่างเลยโอ้ย ชอบซดน้ำ ควันขโมงเลย อ๋อ อืมเหมือนลมเย็น ชื่นใจ โอ้โหไม่ได้กินนานแล้วเพื่อนๆแซ่บ หอม ปลามันสดมากเพื่อน เดี๋ยววันนี้จะไปอีกไปหาอีก กินไม่หมดหรอกเพื่อนๆตัวมันใหญ่ โอ้โห ร้อนไส้วาบ โอ้ ร้อนไส้วาบเลย เนื้อปลาแบบว่า สดสด อืม ลุงเหรอ อย่าเพิ่งกวน กำลังอร่อย มะขาม อืม อืม โอ้ ตัวใหญ่เพื่อน เอาไปให้แม่กินด้วยเด้อกินไม่หมดตัวมันใหญ่ อืม อืม เนื้อปลา สดสดยั่วๆ ใส่แก้ว ไม่กินข้าว อุ้ยไม่แห้งอย่างนี้ สุดยอดอีดีเพื่อนเอ้ย อุ้ย อันนี้เครื่องเด้อตะไคร้ข่าอะไรเต็มเลย อุ้ยใส่ใบโหระพาด้วยเอ้ยไม่ใช่ใส่ใบกะเพราผักอีตูผักคุณตู่ก็ใส่ อืม ชื่นใจโอ้โหร้อน หอนหัก เดี๋ยวฝั่งนี้ไว้ให้แม่เพื่อน ฝั่งนี้ไว้ให้แม่เด้อ ปลาคอให้แม่กินน้ำเพื่อน ให้คุณแม่ให้คุณแม่สอกินด้วย ที่คนละฝั่ง โอ้ยร้อน โอ้ย เป็นคนชอบกินน่ะซดน้ำเพื่อนเป็นคนมักซดน้ำ อืม เนื้อปลา ยั่วๆจ้า น้ำมะขามอ่อนก็ใส่ <coughs> เนี่ยปลาฝั่งนี้ หัวปลา ผู้เฒ่ามากินหัวปลาเพื่อน นี่เนื้อปลา อืม อืม เดี๋ยววันนี้ไปหาใหม่ได้ปลาจะเผาปลา เผาปลาคอเดิมเพื่อนที่หนึ่ง ต้มละ เดี๋ยวจะเผาไว้ทีเนี้ย เผากินกับตำบักหุ่งค่ะ โอเคเพื่อนจ๋า ไม่ไหวแล้วร้อน ร้อนมากแซ่บด้วย เพื่อนจ๋านี่นี่นี่ ครึ่งนี้เอาไว้ไอ้แม่ด้วยคนละครึ่งเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่ก็หาด้วยเราต้องแบ่งกันคนละครึ่ง อันนี้เอาไว้ให้แม่อีแม่ครึ่งหนึ่ง โอเค ซดน้ำอิ่มมากเพื่อนจ๋าต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเพื่อนถ้ากินไม่สุภาพกินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ท่านเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ